เรื่องเล่าเช้านี้หกนาฬิกาห้าสิบหกนาทีนะครับกลับมาว่ากันต่อนะครับไปดูเหตุการณ์รุนแรงในภาคใต้ซึ่งยังเกิดขึ้นอีกนะครับ ช่วงเย็นวันนี้ห้าโมงเย็นรองผู้กำกับปานาเละนะครับขอไปรองผู้กำกับนาประดู โรงพักนาประดูของอำเภอโคกโพปัตตานีรับแจ้งเหตุระเบิดมีผู้บาดเจ็บหลายรายบริเวณตลาดบ่อนไก่หมู่หนึ่งตำบลนาประดู นำกำลังไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง และก็ชุดเก็บกู้วัตถุระเบิด ไปพบความเสียหายจากแรงระเบิดอย่างที่เห็นในภาพน่ากลัวจริงๆมีผู้บาดเจ็บหลายรายร้องขอความช่วยเหลือเจ้าหน้าที่กับชาวบ้านช่วยกันนำส่งโรงพยาบาลโคกโพ ผู้บาดเจ็บแปดรายที่ส่งโรงพยาบาลมีเด็กหญิงเยาวดีขวัญเพชร มีนางบุญเกื้อบุญเรืองนายอัดประทุมศิลป์นายองค์อาจแก้วทองประสอนนายมนัสเพชรยอดนายสกลสุวรรณนึก นายประสูติบุญเรืองและนายสิทธิชัยเพชรสุริยานี่คือบาดเจ็บ แปลว่ามีเด็กผู้หญิงด้วยนะครับหนึ่งในแปดที่บาดเจ็บ ส่วนผู้เสียชีวิตพบในที่เกิดเหตุสองราย อยู่ในอาคารจำหน่ายจำหน่ายอาหารนะครับชื่อนายพินอมแซ่สิม และนางเยาวภาขวัญเพชร ทั้งคู่เป็นพ่อค้ากับแม่ค้าที่ถูกสะเก็ดระเบิดและแรงระเบิดเข้าลำตัว ตรวจสอบจุดเกิดเหตุพบซากรถกระบะอีซูซุดีแม็กติดป้ายทะเบียนปลอมบตแปดสี่ห้าสามปัตตานี สภาพรถกระบะอีซูซุถูกแรงระเบิดจนเหลือแต่ซากอย่างที่เห็นในภาพเมื่อสักครู่
ชิ้นส่วนนี้กระจายไปทั่วบริเวณเลยนะคะ
แรงระเบิดจะทำให้อาคารจำหน่ายอาหารได้รับความเสียหายด้วยนะครับ สอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุชาวบ้านเสร็จจากการชนไก่ในตลาดกำลังทยอยเดินทางกลับ
มีพ่อค้าแม่ค้าแล้วก็ชาวบ้านจำนวนหนึ่งมาซื้อของ ปรากฏว่าคนร้ายกดชนวนระเบิดแสวงเครื่องที่ซุกเอาไว้ในรถกระบะน้ำหนักประมาณสักห้าสิบกิโลกรัมเอามาจอดเอาไว้ก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะกดชนวนระเบิดก็เกิดเสียงระเบิดขึ้นดังสนั่นจนกระทั่งมีคนเจ็บกับคนเสียชีวิตอย่างที่เราบอกไปค่ะ
นั่นแหละครับ หลังจากเกิดเหตุนะครับ ผู้บัญชาการสปกตรส่วนหน้าชายแดนภาคใต้ก็คือศูนย์ปฏิบัติการตำรวจส่วนหน้าชายแดนภาคใต้ พลตำรวจโทสุชาติธีรสวัสดิ์เดินทางมาที่เกิดเหตุ
ก็สั่งให้กระจายกำลังกันเข้าปิดล้อมตรวจค้นจุดเกิดเหตุทันทีนะคะเชื่อว่าเป็นฝีมือของกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบที่ต้องการจะสร้างสถานการณ์
เอาระเบิดห้าสิบกิโลใส่ในปิกอัพอีซูซุเอามาจอดแล้วก็กดระเบิด เสียชีวิตสองราย บาดเจ็บอีกแปดคนนะครับ
ค่ะ